สวัสดีค่ะคุณกิฟต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องกิฟต์อายุเท่าไหร่คะ
อายุ38ค่ะ
38
38เริ่มเลย
ก็กิบเคยโทรมาแล้วค่ะ เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว กิบเคยโทรมาปรึกษา
โอ้
ว่าตอนนั้นกิบเป็นมะเร็งตับ
อืม
อ่าฮะ
ก็ปรึกษาก็พี่ๆก็ให้คำปรึกษาว่าต้องตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เริ่มรักษานะคะกิบแค่เครียดเฉยๆพี่ก็ให้คำปรึกษาว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองรักษาตัวไปกิบก็ทำการรักษา
อืม อืม
ค่ะ
ทั้งผ่าตัดทั้งให้คีโมอะไรค่ะ ก็หายไปทีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นใหม่
อืม
อืม
แต่ ก็คือกิบก็อยู่กับมันได้ก็คือตั้งใจว่าจะอยู่กับมันนะคะ ว่าถ้ามันเป็นก็รักษา
อืม
เดี๋ยวถ้าหายก็พักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมๆค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ก็ follow up ทุกๆ3 เดือน3 เดือน
ครับ
แล้วพอเริ่มตัวเองเริ่ม settle ได้กิบก็เลยไปเขียนกระทู้ในพันทิป
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งแชร์การรักษามะเร็งแชร์เรื่องการเข้าประกันสังคมรักษายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็มีคนมาอ่านแล้วก็ feedback ดีมากสำหรับกิฟนะคะ ก็คือ
อืม
มีคนมา feedback ว่าเนี่ยคุณพ่อก็เป็นเหมือนกันแล้วตอนแรกคุณพ่อจะไม่รักษา แต่พออ่านกระทู้ที่กิฟเขียนเนี่ยก็พ่อก็อยากกลับมารักษา
อืมดีจัง
ค่ะ
อะไรครับมีจำนวนมากๆกิฟก็รู้สึกดีใจ
อนุโมทนาค่ะ
แต่ว่าปัญหาก็คือพอกิฟให้คำปรึกษา
ค่ะ
มันก็มีหลายเคสที่กิฟให้คำปรึกษาแบบอยู่กับเขาเป็นเดือนๆให้ไลน์ส่วนตัวไปโทรไปเนี่ย
อืม
มันก็มีบางเคสที่ คุณพ่อเขาเสีย
อืม
อืม
แล้วกิฟอะเหมือนกิฟเองอะที่แบกรับอารมณ์ตัวเองไม่ไหวอะค่ะกิฟก็คือ
อื ม
นอยเศร้าแล้วก็
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ
เหมือนเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราให้คำปรึกษาไม่พอหรือเราอะไรหรือเปล่าหรือถ้าเราเร็วกว่านี้อะไรค่ะคือมันก็มี 2-3 เคสที่กิฟเป็นแบบนี้พอบางทีกิฟก็หายไปจากกระทู้เพราะว่าเราไม่ไหว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะเราเองก็ต้องยังรักษาอยู่เราก็ต้องรักษาอยู่บางช่วงที่ให้คีโมเราก็ไม่พร้อมกับการให้คำปรึกษาไง
ครับ
คือคำถามกิฟก็คือกิฟรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กิฟก็ยังอยากอยู่แต่ว่าบางทีกิฟก็เหมือนว่าตัวเองแบกรับอะไรแบบนี้ไม่ไหวอะค่ะ
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่ากิฟควรจะทำยังไงดีควรจะไปต่อหรือว่าก็ไม่ต้องหรอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมโอเค
<laughs> แล้วพี่ๆเป็นกันไหมที่ เราอินกับเวลาให้คำปรึกษากับคนอื่นจนกระทบกับความรู้สึกตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อื
โอเค
มค่ะ
โอเค
ถามใครก่อนครับกิฟ
เริ่มจากพี่เผือกเลยค่ะ
เอาเรื่องหลังก่อนเนาะในฐานะที่เป็นผู้ที่รับฟังปัญหาเรื่องราวแล้วก็ให้คำปรึกษาคนอื่นๆเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำให้เราทำมันเกิดความเสียหายกับจิตใจกับร่างกายกับชีวิตของเราพี่ว่า ไม่ work พี่คงไม่ทำแต่โชคดีที่พี่เป็นคน ไม่ได้พกอะไรติดออกไปจากห้องจัดด้วยนะพี่ทิ้งทุกอย่างไว้ที่ห้องจัดเนี่ยแล้วปิดประตูเดินออกไปนี่ก็ แทบจะลืมหมดทุกอย่างละเรื่องกิฟต์เนี่ยพี่ก็ต้องไปย้อนฟังต้องทบทวนอีกสักพักกว่าพี่จะเริ่มปฏิปต่ออะไรได้พี่อ่านต้องอ่านคอมเมนต์ของหลายๆคนเพื่อให้รื้อฟื้นเพราะไม่งั้นถ้าแบกทุกๆพุธออกไปอย่างนี้แย่นะกิฟต์เนาะแต่สำหรับพี่ยังไม่รู้สิอาจจะเป็นธรรมชาติที่พี่เป็นคน ขี้เกียจจะคิดขี้เกียจจะเครียดกับอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะเราเครียดกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตครอบครัวเราดีกว่าอย่างเงี้ยเราวางแผนให้กับครอบครัวเราดีกว่าเอาสมองไปใช้ตรงนั้นดีกว่า มากกว่าที่จะแบกเรื่องราวของคนอื่นอันนี้คืออย่างแรก เพราะฉะนั้นถ้ามันทำให้เราเริ่มมีปัญหา เป็นพี่พี่ไม่ทำกลับมาที่กิฟ คำถามแรกว่าเราจะทำต่อดีไหมก็นั่นแหละยังยืนยันเหมือนเดิมว่า พี่เป็นหน่วยสนับสนุนกิฟอยากให้ เอากิฟเป็นหลัก
อืม
ทำอะไรที่เรารู้สึกสบายใจทำอะไรที่เรารู้สึกเป็นประโยชน์คือไอ้ความเป็นประโยชน์มันต้องทำให้คนทำมันต้องมีความสุขด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่า เราตอบกระทู้อย่างมีประโยชน์เราได้ช่วยเหลือคนโอ้โหแต่ตัวเราเองนั้นทุกข์ทรมานโดยที่เรายังจัดการมันไม่ได้เนี่ยไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
ห่วงตัวเองก่อนห่วงคนอื่น
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นพี่ยืนยันว่าเอากิฟเป็นหลัก
โอเค โอเค
ครับ
อนุโมทนาก่อนนะคะน้องกิฟ
อืม
กับสิ่งที่หนูทำพี่ว่ามันเป็นประโยชน์นะเขาเรียกว่าอะไรอะแบ่งปันประสบการณ์ตรงของเรา
อืม
ที่มันอาจจะแบบถ้าใครได้มารับรู้มันอาจจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับเขาจริงๆก็อย่างที่บอกอะน้องกิฟก็เห็นว่ามันก็มีประโยชน์กับหลายคนจริงๆ
อืม
แล้วมันก็ พี่มองว่ามีประโยชน์มากกว่านะ
อืม
คือเรื่องอย่างเนี้ยเรื่องของโรคมะเร็งอะมัน ไม่มีอะไรมา 100% อยู่แล้วอะกระทั่งการรักษาของคุณหมออะเพราะพี่มั่นใจว่าคุณหมอใช้วิธีรักษาแบบเดียวกัน อยู่แล้วนะ
อืม
หรือเปล่าเหมือนว่าในแง่ถ้าไม่เรื่องว่าเคสหนักเคสเบาแต่หมายถึงว่าวิธีการรักษาเขาก็ให้เหมือนกันสมมติ
สูตรนะคะ
อย่างการให้คีโมหรือสูตรอะไรใดๆให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็มีคนที่
อืม
work แล้วมันก็มีคนที่ไม่ work คือพี่พยายามจะเทียบให้เปรียบเทียบให้กิ๊บเห็นว่า ถ้าคุณหมออ่ะ เขารู้สึกว่าอ้าวตายแล้วฉันรักษาคนไปแต่มันมีคนตายแล้วเขาเหมือนมันแบกรับความรู้สึกแบบนี้แบบน้องกิฟอ่ะพี่ว่ามันก็จะไม่มีหมอบนโลกนี้เหมือนกันถ้าเขา ถูกไหมน้องกิฟเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าอ้าวตายแล้วฉันไม่ทำให้คนเสียชีวิตแต่ในมุมหนึ่งวิธีเดียวกันอันนั้นของเขาช่วยให้คนอีกเป็นล้านเป็นแสนมันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ว่าเรื่องนี้กิฟต้องถามตัวเองเลยเหมือนอย่างที่พี่เผือกบอกอะว่าตัวเราเองนั่นแหละที่ไหวหรือเปล่าในการที่จะแบบพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะแล้วเราพอกิฟเห็นว่าสิ่งที่กิฟให้ไปอะพอคนที่โอเคกิฟก็ happy ถูกไหมคะ แต่พอคนที่มันไม่
ค่ะใช่ค่ะ
happy อะเหมือนพอกิฟรู้เนี่ย ตัวเราอะจัดการกับความรู้สึกนั้นได้ขนาดไหนเพราะถ้ากิฟไม่ happy เรากิฟไม่ทำต่อก็ไม่มีใครอะไรว่ากิฟอยู่แล้วถูกปะคะแต่เป็นเราอะที่อยากทำเพราะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าการทำของเรา
ใช่ค่ะ
มันได้ช่วยคนคนหนึ่งให้มันได้มีชีวิตอยู่ต่อมันก็ดีมากๆแล้วไม่ใช่หรอคะน้องกิฟ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถามพี่ พี่สนับสนุนให้น้องกิฟทำ แต่น้องกิฟต้องเรียนรู้วิธีที่จะไม่แบกความรู้สึกถ้าสิ่งที่น้องกิฟบอกมันไม่สำเร็จ เพราะเราไม่สามารถควบคุมมันได้ อย่างที่บอกถูกไหมคะมันมาทำไม่ได้อยู่แล้วน้องกิฟเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วข้าวกระทะเดียวกันผัดมาคนนึงกินแล้วอร่อยชอบมากคนนึงกินแล้วท้องเสียคนนึงกินแล้วแพ้
อืม
แต่ความตั้งใจของเรามันคือเราผัดข้าวให้มันอร่อยเพื่อให้คนได้กินและอิ่มท้อง อันนี้พยายามจะพูดให้เห็นภาพให้น้องกิฟเข้าใจว่า แต่เราควบคุมมันไม่ได้แล้วถ้าเราจะต้องมาแบกความรู้สึกผิดตลอดตลอดเวลาพี่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของที่น้องกิฟแชร์เรื่องราวนี้ลงในเพจอะค่ะ
อืม
และคนที่เขามารับ ไอ้คำแนะนำของน้องกิฟเองอะก็จำเป็นจะต้องเผื่อใจไว้อยู่แล้วพี่ว่าเขาก็ไม่แฟร์ที่จะมาโทษว่า มาบอกให้หนูทำแบบนี้แล้วหนูทำตาม คือน้องกิฟไม่ได้ไปบังคับเขา
อืม
เขาเลือกที่จะมาใช้วิธีของน้องกิฟ ด้วยตัวเขาเองถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ว่าทำได้สิ่งเหล่านี้มันยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่แต่ต้องรู้จักใจตัวเองค่ะที่ไม่ไปแบก
นิดนึงนะคะคือเขาไม่ได้ว่ากิบนะคะกิบออย
เออใช่รู้สึกว่า
กิฟอาจจะเศร้า
อ๋อนอยเอง
เศร้าเองนอยเอง
เศร้า
อ่ะโอเค
เขาไม่มีใครมาว่าไม่มีใครมา
นอยเองนอยเอง
อ่ะขออภัยกิฟนอย
ว่า
อืม
เองนะ
อืมอืมอืม
โอเค
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ
กิฟอย่างนี้ค่ะพี่ชื่นชมการเป็นผู้ให้ของน้องและถ้าเกิดว่าบังเอิญพี่เชียร์ได้พี่ก็อยากให้กิฟทำต่อไปเพียงแต่แค่นิดนึงค่ะเหมือนที่ตะกี้เติ้ลใช้คำว่าเข้าไปได้แต่อย่าแบกกิฟเวลาเราเห็นคนกำลังตกน้ำอ่ะ
อืม
คนที่จะสามารถช่วยคนตกน้ำได้คือคนอยู่บนฝั่งถูกไหมคะ
อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วลงไปอยู่ในน้ำด้วยมันก็จะลากกันลงไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่กิฟเอาหัวใจลงไปเล่นเช่นเฮ้ยทำไมเขาทำตามนี้แล้วเขาเสียชีวิตล่ะ
อืม
วันนี้ทำดีที่สุดตรงจุดของเราค่ะ สุดมือสอยน้องก็ต้องปล่อยเช่นกัน
อืม
นะคะคุณหมอจะเก่งขนาดไหนก็ไม่ได้แปลว่าผ่านมือคุณหมอคนนี้
เรารอดหมด
เรารอดหมดไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อสิ่งหนึ่งที่เราทำด้วยความเจตนาดี กิฟตั้งใจเป็นผู้ให้ตัวเองสุขภาพไม่แข็งแรงจนกระทั่งแข็งแรงแล้วยังอุตส่าห์เป็นผู้ให้โดยการเอาสิ่งที่เราดูแลตัวเองแบ่งปันให้คนอื่น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด พี่เป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้เสมอคือดูแลตัวเองได้คือเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้คือเรื่องของความภาคภูมิใจ พี่รู้จักกับน้องๆหลายๆคนนะคะอย่างพี่รู้จักน้องออยน้องออยเนี่ยก็ทำ Art for Cancer
ค่ะ
ครับ
ออยเนี่ยตรวจเจอมะเร็งเต้านมตั้งแต่ตอนอายุยังไม่มากเลยอะ
อืม
วันนี้อยู่กับมะเร็งมา14ปี
ครับ
และน้องอยู่ในระยะมะเร็งลามแล้วด้วยซ้ำแต่ออยจะรู้สึกเสมอว่าช่วงระยะเวลาตรงนี้คือช่วงระยะเวลาที่เขาสร้าง Art for Cancer คือแบ่งปันเรื่องความรู้เรื่องการเป็นมะเร็งเอาศิลปะเข้ามาบำบัดหัวใจ
ค่ะ
และคนที่เดินทางมาอยู่กับ Art for Cancer มีเยอะมากที่เสียชีวิตไป
ค่ะ
ไม่ไหวอ่อนแอแล้วแข็งแรงขึ้นมีทุกแบบเลยกิฟวันนี้ยิ่งกิฟอยู่กับความเจ็บป่วยกิฟยิ่งเห็นความไม่แน่นอนในชีวิตมากขึ้นเยอะบางคนดูแลตัวเองดีแทบตายยังเป็นมะเร็งได้เลย และอย่างน้องออยที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยออยเป็นนักกีฬาเทควันโดนะคะ
อืมค่ะ
ออยบริจาคเลือดทุก3เดือน
ค่ะ
แต่วันที่เป็นก็ทำยังไงล่ะคะก็มันเป็น
ก็เป็น ค่ะ
เหมือนกันวันนี้กิฟทำได้แค่ทำให้ดีที่สุดณจุดของกิฟค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ก็โลกใบนี้มันไม่อนุญาตให้เราเอาชนะได้ทุกเรื่องไงปัญหาในโลกมันเลยมี2อย่างปัญหาที่ต้องแก้ซึ่งเรากำลังแก้อยู่กับ2ก็ต้องแค่ยอมรับ กับบางปัญหาที่แก้แล้วแต่มันไม่ได้ว่ะพี่ไม่ใช่ความผิดของหนูเลย เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่หนูทำแล้วถูกต้องที่สุดคือหนูตั้งใจเป็นผู้ให้ และอย่าลืมนะคะมันไม่ได้จบแค่ว่าเขาอยู่หรือไป แต่กิ๊บอย่าลืมนะความสุขระหว่างคนที่ดูแลเขาดูแลคนที่เขารักช่วงระยะเวลาก่อนที่จะมาถึงวันลมหายใจสุดท้ายอ่ะ เขามีความสุขในการดูแลกัน เขามีความสุขในการต่อสู้ด้วยกัน คนป่วยมีความสุขจากการที่รับรู้ว่าดูดิคนในครอบครัวรักเขามากขนาดไหน เพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ใช่แค่อยู่หรือไปเท่านั้นแต่อยู่ก็อยู่ยังมีความสุขขนาดลมหายใจสุดท้ายมองกลับมายังมีความสุขเลยว่าคนที่เรารักและคนที่เขารักเราดูแลกันมาถึงวินาทีสุดท้ายพี่ว่ามันเป็นมุมมองตรงนั้นมากกว่า
อืม
แต่ถ้าบังเอิญกิฟรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ช่วงนี้มันไม่ไหวจริงๆเพราะว่ากิฟเอาหัวใจลงไปเล่นกับทุกเคสเลย ก็ควรจะเบรกเพราะที่สุดอย่าลืมนะคะเราเองก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน ถ้าน้องยังดูแลตัวเองไม่แข็งแกร่งน้องจะมีแรงดูแลคนอื่นได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมคะเนาะทำเท่าที่ไหว คนเราจะเป็นผู้ให้ได้ ก็ในวันที่เราแข็งแรงมากพอจะเป็นผู้ให้
อืม
แต่นับถือหัวใจน้องเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ว่าทำต่อหรือไม่ต่อดีพี่ถ้าจะทำต่อต่อยังไง ต่อยังไงที่เราก็ยังแข็งแรงพอและยังเป็นผู้ให้แบบที่ยิ่งให้เขาเรายิ่งมีความสุขใจและมันยิ่งวนกลับมาทำให้หนูแข็งแรงขึ้นอยากให้เป็นการให้ต่อแบบนั้นมากกว่า ในมุมพี่นะนะจ๊ะ
โอเค โอเคค่ะ
นะ นะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่ มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ